สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุภูสุคนเด้อ มื้อนี้ออกมาหน้าเนาะพี่น้องออกมา ดำหน้าซอยอีพ่อพี่น้อง น้องน้ำขิงย่างไปก่อนลาทาแม่นะติ เฮ้ย แม่อู้ตายเกือบ ทาแม่นะติ โอ้บ่ถาแม่เนี่ยเฮ้ย เที่ยงอีพ่อเนาะ จูบน้ำใส่พี่น้องเอ้ยมือได้กะของมีดของมีดฝนก็ได้เนาะ บ่ตกจักเถื่อ มือได้กะแดดแจ้แดดแจ่มพี่น้อง บ่มีฮอด ร่องรอยของฝนเนาะ บ่มีฮอดขี้ฟ้าฝน จูบน้ำใส่บ่แม่นเฮ็ดหน้าปัง สองละลู ไปดูปะ ยัง ฮะ เป็นหยัง เป็นหยังนะ พอเราขาดไปซองไห้เนาะพี่น้องมัน
ไปเจอขาไปกับไปมันหอดมันหอดกับไปได้หรือไป
ไปยัง กินข้าวแล้วบ่พอ กินกันยัง
เดี๋ยวตัวครบ
ขัวกบ
หวาน
ว้าวต้นไม้ หมุนเมื่อเปิดซ้ำหัวหัน
ขัวกบอาหารเช้าอีพอพี่น้อง
ตอน เป็นมันมัน ขึ้นมา
โอ้มาทงใหญ่แต่อันนั้น
ขึ้นมา โอเค
แดดให้เนาะเย็นอยู่บ่อยู่นี่เที่ยงอยู่นี่
ว่า เห็นนะคงใหม่ใหญ่ฮะ
เที่ยงกะคักเลย
ยังชั่วข้าว
เที่ยงชั่วคราว เอ้ยคือแดดโผดโผแต่เฮ้ยมือนี้กันละ ปาดโธ่
ตกตก
มึงเสานี่มืดมากคือบ่คือพี่น้องเอ้ย ขอว่าเพิ่นสิ ยุ่นลงบัดคักๆบ่ได้แท้ละโอ้ย บ่มีหอดห้องห้อยพ้น <laughs> ไอ้พ่อเราจูบน้ำใส่ตะกะเนาะพี่น้อง เบิ่งให้หน้ากะโป้โธ่
มันกินไรเดี๋ยวมันกินไร
อันคืออะไร
เดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องก่อน นี่ฮะสิลงลำก่อนเนาะพี่น้อง นี่ก็สวยเติบละประมาณแปดโมงเนาะ เงาเด้อไข่ตี้มื้อนี้บ่แดดปานใดเฮ้ย แดดเบิดมื้อโอ้บ่ไหวร้อน เป็นครึมๆฝนฝนตกไข่ตี้แห้งได้ แห้งแดงคักแท้ บัดตกก็ตกมาบาดหนึ่งบาดเดียวมื่นหูมื่นตาก็บ่ขึ้นแล้วน้องเด้อ บัดตกตกจนถ่วม แห้งก็แห้งอีหลีรอ ลำม่วนอยู่บ่พ่อ
นวลอยู่
หน้าบ่ได้อันนั้น โบมน้ำเนาะพี่น้อง แบบว่าก่อนขี้ไถบ่ได้แช่น้ำนะผู้แถวน้ำฝนแต่สิแข็งเนาะ ก่อนอันนั้นดินขาวจนพูนอยู่ โอ้หน้าอยู่ดุมเพิ่นกัดแหงเบิดเอาบ่จักพี่น้องเอ้ยเข้าเพิ่น เฮาสิดำก่อนมีกะบ่
นี่ก็หามาแต่กะ
มันมีฮอดกะฮอดอยู่ดอกง่ายอยู่กะ ห่าง น้องน้ำขิงกัดเอาเพิ่นนอนอยู่เทิงเตียงพุ่นเนาะพี่น้องบ่ได้เอาเพิ่นลงมานำ บ่มีขอดกะพี่น้องเอ้ยได้อเฮาสิดกกะก่อน กะบ่มี กะน้อยเดียวกะสี่ห้ามัด ดกไข่ได้นี่พอ กะกะโอ้ยโถขอมือนี่ แต่ว่าอายุเพิ่นได้แล้วนะ สิเข้าเดือนนะเนาะพี่น้องเดือนได้แหละ แต่ว่าฟ้าฝนบ่ สมบูรณ์ก็ได้บ่ยาวบ่งามปานใด น้ำอันนั้นแบบว่าดินแก่เท่านั้นดินน้ำบ่ได้แช่มันก็ได้ หยาบ บ่ชัด โอ้ย วันนี้มากับน้องน้ำขิงสองคนเนาะพี่น้องไอดอนเพิ่นค่าเบียก เพิ่นค่าเบียกเพิ่นน้อยนึงนะ เพิ่นบางเพิ่นเพิ่นสิมา ก็ได้พากันมากับลูกสาวก่อนบ่มีเบียกเฮ็ดเนาะพี่น้องอยู่เฮือนก็ได้ อยู่ซื่อๆก็ได้มาลำซอยอีพอดีกว่า เออเย็นเย็นเย็น <laughs> เออกะเบื่อนคือจังเหงาเนี่ยเฮ้ย นี่พี่น้อง ปาดพอ ปวดคักพี่น้อง แม่จะมาเป็นดินทราย เออพอรกละอยู่เฮ้ย กะปวดนี่ยอมเดี๋ยวเนาะพี่น้อง รกบ่ไปบ่มา ทางอื่นเพิ่นคือสีดำเด้เอาเบิดเด้อเนาะพี่น้อง เห็นทางอื่นน่ะฝนตกอยู่เด้ แบบแถวเขตอื่นๆเนาะที่เพิ่นลง ช่อง YouTube เห็นอันนั้นฝนตกอยู่ แต่ว่าแถวปากเสเฮานี่ฝนบ่ตก มื้อใดแดดฟองเม็ดฟองเม็ด โอ้พอดีห่มพอดีเฮ้ย <laughs> เฮ้ยอยู่ตัวห่มพอดี อ่านกามบ่หลายเนาะพี่น้องกะสี่ห้ามัดก็ได้ให้อีพอดำ ลูกกะละ มัดเนื้อไวๆเอาเหี่ยวไปเลย มัดบ่เป็น มัดเขาบ่เป็นเนาะพี่น้อง มัดเป็นอยู่แต่บ่ อันนั้น มัดบ่งามเนาะ เดี๋ยวมันสิบ่เป็นตะลำคันมัดบ่งาม ดำกะซ่าสานะ คันว่ามัดกะแบบว่าเฮาโถกบ่เพียงหั้นเนาะ เบิ่งดกแต่โดนพี่น้องฮักกะได้ซำนี้
อืมหา
อีหยัง ฮะ
รุดมือ
โอ้ยก็คิดทางนี้สิลูกเดี๋ยวได้ก็คิดว่าปีก เตรียม เตรียมสิขึ้นคันชนะเลย
แต่สีนั้นเนี่ยมือนะ
ทางนี้เตรียมแดนนะพี่น้อง คิดว่าไม่ไหวเห็นปีงเนาะ เพราะว่าน้ำเฮาจูบเอาอยู่น้องซานะพี่น้องยานว่ามันมีปีงขัง โอ้ย คันปีงนี่บ่ได้จักดีเด้ หอบอย่างเดียว ไปหาเอาเกือบและจังดำได้เนาะพี่น้องเกือบกันปีงค่ะนะ เดี๋ยวเราบอกให้ ก็ยังอยู่ห่มคือเก่าเนาะพี่น้อง ไอเนี่ยแต่แดดบ่ทันออก คือเบิดมือใครตี้เนี่ย เน่เน่เน่ข้ากระเป๋า ป้าเต็มหมดน่ะ หวยคือจังห้ากระโดสิเพนทบ่นี่นกกดของ สิบ่ขึ้นนะ ยังบ่ทันดำพอตุนอยู่พี่น้อง
มาดุมันได้ แม่ไอ้ยับ ไอ้เพิ่งค่ะ
มันหยาบได้เนาะพี่น้อง แถมหยาบแถม
โชคดี
สั่น มันกระดกกะอะไรสะ เดี๋ยวห้าสิไปดำน้ำน้ำพี่น้องปึ๊บ ไป ตัดใบกะก่อน ฮ้อนฮ้อน โอ้แข็ง ลูกสาวเอิ่นไปเบิ่งอีหยังเด้พุ่น พอเราขาดหน้าเนาะพี่น้อง โอ้น้ำเต็มไห้เนี่ยนี่ซ้ำฝนตกเลย แถมคึมๆอีกมันนี่เฮ้อสาดคือคัก แล้วแถมน้ำโฟมเนาะพี่น้อง ฮะ เออขอจิไปหาลูกสาวก่อนเพิ่นเอิ่นน่ะไปเบิ่งอีหยังอ่ะ ป้าแทงคักพี่น้องไห้นี่ เฮ้ย สิบ่เจ็บปวดมือบ่เฮ้ย อีหยังลูก ฮะ อีหยังพ่อโน จะเอิ้นแม่อีหยังแม่ลำนะ
เย้ห้างแดง
ห้างหมูแดงว้าย ไปเด่นมาได้เลย อีดาเห็นหยังลูก ฮะ เห็นอีหยัง
เห็นแกงทำไม
เห็นแกงหน่อไม้ ใส่แกงหน่อไม้ โอ้
จะคือว่าคืออาจจะคือว่า อาเจียมานำ
อีหยังเกาะ
จะคือว่าอาเจียมมานำเคยเห็นแกงมาใหม่
คือบ่เอาเสียมมานำจะเห็นแกงหน่อไม้ เออ บัดมื้อสิแกงก็จังมาเอา
อืม
ฮือแหะ แกงหน่อไม้เพิ่นว่าพี่น้อง <laughs> สิว่าเห็นหน่อไม้ก็บ่ เห็นแกงหน่อไม้เพิ่นว่าเนาะ อย่าเด่นมันได้ลูกมุดสมละหันได้ มันครบลูกได้เศร้าเศร้าอย่าเด่นอย่าเด่น เศร้าไหม อืมเปื่อนเบิด เดี๋ยวจักหน่อยจักสิขึ้นเนาะพี่น้อง ดำอันนั้นอีกประมาณจักหน่อยก่อนตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงแล้วเนาะพี่น้องประมาณสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงจักสิขึ้นเนาะ ดำได้บ่ได้ดอกพี่น้องมื้อนี้เพราะว่ากะบ่ได้เนาะมาแต่เช้าเฮากะดกกะหั่นนะพี่น้อง เออไหนๆๆอู้น้ำน้ำ น้ำลูกน้ำใส่ในเกิบในเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวสิไปดำจอเนาะพี่น้อง สิได้ประมาณให้หนึ่งนี่นะ <laughs> บ่คันสิได้ว่าดำผู้เดียวอีพอแล้วกัดค่าขาดเนาะเอาไว้กัดดกกะพี่น้อง สิได้ให้หนึ่งได้สิได้จักให้ มานี่ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องพอกันคลิปหน้าสบายดี